ความเศร้าที่แสนเจ็บปวดเมียฝรั่งที่มีลูกแล้วเอามาไม่ได้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาพูดคุยกันนะคะมาแอบมองนกด้วยเนาะเอาขนมปังไปให้หลังบ้านเมื่อกี้เขามา ไม่ทันก็เลยไปเทขนมปังใหม่ <laughs> นะคะวันนี้ก็ได้พูดคุยในหัวอกคนเป็นแม่เนาะเราเห็นหลายๆช่องนะคะที่เจอปัญหาเรื่องลูก อันนี้เจ็บปวดจริงๆนะคะเนาะพี่เขา มีลูก2คนนะคะตอนที่พี่เข้ามาอยู่เนี่ยเอาจริงนะแกมาอยู่ที่นี่มากกว่า20กว่าปี20กว่าปีนะคะลูกคนเล็กเอามาได้เพราะอายุไม่ถึงอย่าลืมนะคะถ้าเรามีลูกติดของเราเนี่ยถ้าเกิน18ปีเราจะเอามายากนะคะแต่พี่เขาก็ดิ้นรนสุดๆแต่มันเอามาไม่ได้จะทำไงการทดแทนของหัวอกคนเป็นแม่ หอบลูกอีกคนมาไม่ได้ก็ทดแทนด้วยเงินนะด้วยการสร้างบ้านด้วยการสร้างช่องนั่นนี่ให้กับลูกให้ความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ลูกกลับไม่เห็นค่า บอกแม่ไม่รัก ทั้งที่ตัวเองมีครอบครัวของตัวเองนะตัวเองมีลูกมีเมียมีครอบครัวของตัวเอง แล้วเมียแล้วแม่ก็ผลักดัน สร้างบ้านซื้อรถลงทุนให้ทุกอย่าง เพื่อที่จะดูแลยังโดนคำที่เจ็บปวด เวลาเจอปัญหา นะนี่คือคำพูดของลูกนะคะเวลาเจอปัญหา ช่วยไม่ได้ มาอยู่ไม่ได้ ส่งแต่เงิน ไม่เคยรักกันรักแต่น้องที่เอาไป เอาจริงนะ เมียฝรั่งทุกคนเนี่ยพี่เขาบอกเลยว่าลูกที่เอามานะลูกสาวที่เอามานะ เขาไม่ใช่ได้อะไรเลยนะแม่ก็ไม่ได้เก็บได้กำอะไรเลยเพียงแค่เขาเรียนไปตามภาษาของเขาเขาโตเขาก็ทำงาน เขาไม่ได้มาเอ่ยที่จะขอแต่เงินเดือนทุกเดือนของแม่ส่งให้ลูกชาย นะคะส่งให้ลูกชายเพราะว่า1ห่วง2รู้สึกผิดนะคะ3คิดซะว่าหัวอกคนเป็นแม่ทิ้งลูกไม่ได้ถึงจะเจอคำพูดที่แย่ก็ทิ้งไม่ได้เพราะนั่นคือลูกคือเลือด แต่ลูกเนี่ยเหยียบย่ำ ซ้ำเติมแม่ด้วยความเจ็บปวด ผัวฝรั่งผัวไม่รวย ให้ลูกได้แค่นี้คนอื่นเขาสบาย สุดท้ายนะคะแต่ก่อนที่จะเขามีแฟนเนาะแม่เขาก็ดิ้นรนที่จะเอาเขามา แต่เขาเป็นคนเลือกที่จะอยู่ตรงนู้น วันนี้เวลาเกิดปัญหาทุกครั้งมีแต่เหยียบย่ำเวลาขอไม่ได้มีแต่ว่าแม่นะคะนี่มันก็เป็นเวลายาวนานลูกก็โห30กว่านะชีวิตเนาะให้นึกถึงหัวใจแม่บ้างทำทุกอย่างเพื่อลูก นะคะมันเป็นความเจ็บปวดมากยายจ๋าแกบ้าง ก็เลยอยากให้เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะในหัวอกคนเป็นแม่ การวางแผนการพูดคุยอันนี้นึกถึงตัวเองเหมือนกันนะถึงแม้จะเอาลูกสาวมาอยู่ที่นี่เราไม่ได้สปอยเรื่องเงินทองนะคะเพราะว่าเขาดิ้นรนเขาหาได้เนาะเหมือนกับพี่เขาเหมือนกันลูกสาวเนี่ย เขาก็ไม่ได้สปอยเรื่องเงินทองเพราะว่าเขาทำงานนะแล้วเขาก็หาเขาก็ดิ้นรนไปแล้วเขาก็ไม่มาขอแม่ล่ำไรนะสำหรับเด็กอยู่ที่นี่ แต่ ความรู้สึกของลูกก็คือ ความเข้าใจของเขาเนี่ยมันไม่มีให้กับแม่เลย ยิ่งนานยิ่งซ้ำครอบครัวตัวเองใหญ่ขึ้นตัวเองดิ้นรนเพื่อจะสร้างครอบครัวของตัวเองแต่กลับทิ้งภาระให้กับแม่ทุกเรื่องราวโอเคคำว่าแบกภาระช่วยลูกนะแม่เขาบอกว่าเต็มใจแหละนะยายจ๋านะคะพี่น่ะเต็มใจเนี่ยมาเท่าไหร่20กว่าปีพี่ก็เต็มใจนะคะมีหนักมีสูงมีน้อยอันนี้พี่ก็แก่เริ่มจะทำงานไม่ได้มันก็มีความรู้สึกว่าเนาะลูก ทำไมอะไรแต่พอคำพูดที่เราเอ่ยไป กลับโดนลูกตอบกลับที่เจ็บปวด นะกรรมเนาะอันนี้แหละในหัวใจที่ทำให้แม่หัวอกคนเป็นแม่ที่เจ็บปวดมากๆนะคะฝากถึงเนาะแกก็ฝากถึงเหมือนกันนะคะหัวอกคนเป็นลูกหรือว่าลูกของแกที่เข้ามาชมก็ตามนะคะ แม่อยู่ที่นี่ไม่ได้สบายเลยนะทำงานทำการที่ยอมทำงานอยู่เนี่ย ก็เพราะเงินส่งทางเมืองไทยถามว่าแกบอกลูกไหมแกก็พูดแกก็ไม่ค่อยสบายเนาะอายุแกก็50กว่าแล้ว ดิ้นรนนะคะแต่ ใช่ว่าลูกจะเชื่อใช่ว่าลูกจะฟังนะคะลูกก็บอกแค่ว่าปัญหาของผมนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เจ็บปวดนะฟังแล้วก็เศร้า ฟังแล้วก็เศร้านะคะสร้างกรรมให้ตัวเองเนาะทำให้แม่ที่แสนทรมานตัวเองกอดเมียกอดลูกอยู่อย่างสบายงานไม่อยากจะทำนึกถึงไหมอะวันข้างหน้าถ้าเกิดแม่ตายขึ้นมาจะเอายังไงอะขอโทษนะคะอันนี้คือความคิดของยายจ๋า นะยายจ๋าก็ถามพี่ไปพี่เข้าไปเหมือนกัน ถ้าเกิดพี่ตายขึ้นมาจะทำยังไง แล้วแต่ไอ้จ๋าเอ้ยว่างั้นชีวิต ทำได้แค่ทำตอนเนี้ยเพราะมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันก็นานเกินพี่ก็หมดแรงอ่อนใจนะแต่พี่ก็ตัดเขาไม่ได้ นะเขาถ้าแม่ตายก็คือหมดเกณฑ์หมดกรรมพี่ไปก็แล้วแต่ชีวิตเขาจะเป็นในเมื่อเราวางแผนให้กับเขาแล้วเขาก็ไม่ยอมที่จะ เปลี่ยนแปลงหรือไม่ยอมที่จะพัฒนามองแล้วก็รอแต่แม่เพียงอย่างเดียวเขาคงคิดยายจ๋าก็เลยถามว่าเขาคงคิดไปหาน้องหรือเปล่าว่าน้องมาอยู่นี่ อันนี้ก็มีจริงเหมือนกันนะคะเขาก็แววถามน้องขอแม่ไม่ได้ในเนี่ยตอนนี้เลยขอแม่ไม่ได้ขอน้องนะคะน้องก็ส่งให้เป็นบางครั้งนานๆทีพี่ก็บอกน้องว่า แกก็บอกว่าบอกลูกสาวว่า เอาตัวเองให้รอดเก็บกรรมให้กับตัวเองปัญหาทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องของหนู เป็นเรื่องของแม่และแม่ก็ทำทุกอย่างมันมากแม่ก็ยังไม่ได้เก็บให้หนูหนูยังไม่มาว่าแม่อันนี้แม่ก็ขอบคุณนะคะแม่ก็ขอบคุณเนาะอย่าลืมนะคะเด็กที่มาโตที่นี่การทำงานเขาก็จะเทียบเหมือนฝรั่งเนาะ มันก็จะเป็นแบบฝรั่งนะคะ ได้ ทำงานได้รับผิดชอบตัวเองได้อยู่กับแม่ยังมีบ้านที่ไม่ได้จ่ายยังได้ช่วยเหลือซื้อของให้อันนี้เขาก็โอเคนะคะเขาก็ ปลอบแม่เหมือนกันนะคะลูกสาวนั่นก็คือกำลังใจของแม่ที่อยู่ตรงนี้แต่ว่าหมดใจกับลูกชายที่อยู่เมืองไทยนะคะหลานวันเกิดหลานเข้าโรงเรียน ค่าเทอมหลาน สารพัดนะคะค่างวดรถออกมารุ่นนี้หมดพังออกเทิร์นใหม่นะคะส่งต่อคือแม่อยู่เมืองนอกโอ้ยคักบอผู้ใดมีลูกแบบนี้พี่เขาบอกว่าเข้ามาคอมเมนต์บอกเด้ออีแก้สั่งใดอีไข่สั่งใดว่าซั่น ว่าสิตัดใจกระทิ้งบ่ได้ผู้ใดเข้มแข็งพอที่จะตัดใจตัดลูกได้เนี่ยมาบอกเด้อสันเพิ่นฝากมานะคะพี่น้องค่ะยายจ๋าก็บอกว่าอายุเขา30กว่าแล้วเนาะอันเนี้ยเป็นมุมนึงที่เราไม่ได้สัมผัสตรงนั้นแต่เราก็มองเหมือนกับญาติๆอะถ้าเราเลี้ยงเขาแบบไม่โตเราก็เหมือนฆ่าเขาทั้งเป็นนะพี่ มันอาจจะผิดอยู่ที่เราก็ได้เพราะความรู้สึกผิดเอาไปตุนนะเอาไปตุนเอาไปโยนให้เอาเงินมาทดแทนความรัก แต่เขาไม่เห็นค่าความรักของคำว่าเงินนะเขากลับมาอ้าง อ้อมกอด ปัญหาที่สร้างขึ้นอยากให้แม่ยืนอยู่ด้วย จะเอาซะทุกเรื่องไม่คิดตอนยามลำบากนะคะตอนไม่มีเงินกัดก้อนเกลือกินวัยเด็ก ที่พ่อแม่พาอดพาอยากมานะคะคำนี้เนาะไม่นึกถึงว่าแม่ดิ้นรนมาแล้วมีงานทำเนี่ยเงินส่งเองให้ลูกชายเนี่ยไม่มีสำนึกตรงนี้โอ้โหเจ็บปวดนะคะขอโทษขออภัยเนาะถ้ายายจ๋าพูดแรงไปนะคะ เพราะว่านั่นคือความระบายของเขาแล้วยายจ๋าก็คิดอย่างนั้นเช่นกัน ถามว่าวันนี้แกจะตัดลูกแกได้ไหม ถึงเขาเรียกว่ายามโกรธเนาะ หัวอกแม่ยังไงก็ตัดไม่ได้ถ้าแกตัดได้แกทำได้นานละเพราะมันจะมีข้ออ้างลูกหลานเข้ามานะคะยามมีปัญหาแม่เจ็บป่วยไม่เคยถามถึงโทรหาแม่ไม่เคยรับนะคะสำหรับลูกเนาะอันนี้ว่าแล้วก็เจ็บปวดเด้อโทรหาลูกหลายลูกก็อีจมคือกันอยู่นี่ก็ได้โทรทำไม เป็นอะไรนะโฮ้ย ขนาดไม่ได้ส่งเงินส่งทองให้ลูกนะมันก็มีคำเจ็บปวดคือกันเด้ออันนั้นผู้บ่าวบ่โทรหานี่เห็นจมเด้ออันนี้หันมาหาลูกเจ้าของเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยวกไปวนมา <laughs> นะแม่โทรแม่เขียนแม่ถามรำคาญไม่มีเวลาเหนื่อยจะนอนนะคะ แต่ถ้าผู้บ่าวผู้สาวหรือเมียโทรตามเนี่ยผู้บ่าวผู้สาวโทรเนี่ยเขาไม่รับเนี่ยโอ้โหหงุดหงิดใส่เขาเลยนะคะนั่นแหละเนาะหัวอกคนเป็นลูกเมื่อไหร่มันจะโต ลูกยายจ๋านี่ก็27ปีแล้วนะ27ปีเนาะอยู่ที่นี่เขาก็ดิ้นรนของเขาโอเคเราก็ ห่วงแบบห่างๆถอยหลังมาเพราะเขาก็ดิ้นรนสู้ด้วยตัวเขาเองนะแต่พี่เขาก็ทุกข์เนาะร้องไห้น้ำตาตกเสียใจเศร้าใจยายจ๋าก็เลยบอกว่า พี่เลิกเครียดถ้าไม่ไหวก็เผาๆนะ ถ้าให้เขาข่มแล้วขู่แล้วบังคับแล้วได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนี่แหละมันถึงหมดคุณค่ามันถึงไม่มีคุณค่าตอนนี้พี่ต้องเข้มแข็งแล้วนะแล้วหนึ่งสิ่งก็อายุมากขึ้นสุขภาพด้วยการเครียดกับลูกตัวยายจ๋าเคยเป็นมาก่อนนะคะยามที่เขามีปัญหาชีวิตต้องแยกกับ ครอบครัวเนาะแล้วก็ลูกหลานเนาะ เราคิดตามเขาเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดนะลูกเจ็บแม่เจ็บมากกว่านะแต่ความรู้สึกเจ็บของแม่ถึงจะบอกลูกไปมันก็ไม่มีความรู้สึกนะ มันก็สิว่าโตไผ่ตัวมันคิดอะไรมันก็มีทางไปนี่คือคำพูดของลูกค่อยนะ <laughs> เนาะเอาจริงความห่วงลูกเนี่ย ถึงแม้เราจะดุจะว่าเรามองว่าเขาทำผิดเนาะ แต่ยังไงเด็กๆสมัยนี้เขาก็ไม่ฟังจริงๆเนาะก็เป็นเรื่องราวที่อยากเล่าสู่กันฟังในความรู้สึกหัวอกคนเป็นแม่นะคะที่มาอยู่เบลเยียมเนาะ มาอยู่นานนะคะแล้วก็ลูกสองคนที่ไม่ได้เอามาทั้งสองคนเนี่ยมันมีการเปรียบเทียบที่แตกต่างมากๆพี่น้องขาคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องนะคะที่ให้อนุญาตเอามาเล่าความเจ็บปวดของความเป็นแม่เนี่ยนะหัวอกคนเป็นแม่เนี่ยโหมันสุดๆแล้วก็เจอเราได้ฟังมากับหลายๆเคสหลายๆคนนะคะมีลูกดีเนาะ เขาเรียกว่าบุญหลายสายยาวยายจ๋าเคยพูดนะคะคนไหนที่มีลูกค้ำลูกคูณเนาะบ่จำเป็นจะต้องมาให้เงินให้ทองหรอกเพียงแค่บ่ให้ทุกข์ใจเอาตัวรอดผ่านไปทุกอย่างอันเนี้ยก็เป็นความสุขของแม่แล้วนะคะสิ่งที่แม่เก็บกำไว้จริงๆแล้วมันก็ไม่ไปไหนถ้าลูกเข้าใจนะคะแต่ถ้าผ่านชนิดที่ว่าไม่เหลือขนาดนี้ วันข้างหน้าก็ไม่มีอะไรอันนี้ตัวเองก็ต้องยอมรับในสภาพความเป็นจริงนะ เนาะ เอาจริงแต่พอสุดท้ายคนเหล่านี้นะคะจะมาสำนึกได้เมื่อสายเขาเรียกว่าไม่เห็นลงไม่หลั่งน้ำตา แต่มันก็จะเป็นสิ่งเป็นสำหรับ คนบางคนเท่านั้นนะบางคนแม่ตายแล้วยังสำนึกไม่ได้ ยังตำหนิติพ่อแม่นะคนเหล่านี้ยายจ๋าพูดได้เลยว่าไม่เจริญเนาะเห็นมาเยอะ พูดตรงๆนะคะ คนที่ดูถูกพ่อแม่คนที่พ่อแม่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะการดูถูกคนอื่นยังเป็นคนอื่นนะคะแต่มันเป็นความรู้สึกแย่ของตัวเองเนาะแต่ดูถูกผู้ให้กำเนิดนะคะผู้ให้กำเนิดและผู้ส่งเสีย นะแล้วก็มาตัดพ้อปอว่าทำให้แม่น้ำตาตกอันเนี้ย ทำอะไรก็แย่ มันคือความจริงนะ พี่เขาก็พูดจริงเขาไม่รู้จะคิดเขาทำอะไรเขาก็ได้หน้าไม่ถึงหลังมันเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นกรรม ที่เขาทำกับแม่แกก็พูดนะแต่สำหรับแม่เนาะไม่เคยสาปแช่งลูกอยู่แล้วแกบอกไม่เคยสาปแช่งลูกอยู่แล้วอยากให้ลูกรู้ว่ารักอยากให้ลูกรู้ว่าแม่น่ะห่วงเขาขนาดไหนแล้วก็อยากให้ลูกรู้ว่าแม่ทำได้แค่นี้นั่นคือความรู้สึกของแม่เนาะ ฟังแล้วน้ำตาไหลตามเลยนะ เจ็บปวด ฟังแล้วน้ำตาไหลตามนะวันนี้ให้ชมวิวข้างนอกเนาะมีแสงแดดแต่ว่าเย็นนะคะลบพี่น้องจ๋า มาแล้วนกตะขาบนะคะอันนี้2ตัว นกตะขาบมาแล้วนะ สู้ๆกันต่อไปเนาะมันอาจจะเป็นความผิดของเราที่เริ่มต้นนะคะถึงแม้จะช้ำแค่ไหนเราก็ทิ้งลูกไม่ได้ก็มาดูกันนะคะชีวิตในต่างแดนมีสารพัดมีหลายปัญหานะคะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ ก็ใครเจอหรือว่าปัญหาแบบนี้ก็มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะคะช่วงนี้เลยเพิ่งวางโทรศัพท์กันเลยนะคะแมทเลย เศร้า จริงๆแล้วเรื่องนี้ยายจ๋าก็รู้มานานแล้วล่ะนะคะพูดคุยกันมาตลอดเนาะแต่วันนี้ ก็เป็นสิ่งที่ได้พูดแล้วขออนุญาตแกก็บอกว่าไปเล่าเลยไอ้จ๋านะคะ เนาะ รักยิ่งรักมากยิ่งเจ็บมากห่วงมากพูดมากลูกรำคาญ เจอคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> เนาะลูกรำคาญ นะคำสอนของแม่จะบ่นอะไรนักหนาคำเหล่านี้ยายจ๋าก็โดนเหมือนกันนะคะขอตังค์ไม่ให้แล้วอย่าบ่นอันนี้คือคำของลูกสาวยายจ๋านะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ทำใจสุดท้ายตัวเราก็ทำใจนะคะนั่งน้อยเนื้อต่ำใจลูก เราก็เศร้าเราก็เหงานะคะเราก็แย่เราก็โทรมพอเราป่วยขึ้นมาเขาก็ไม่ใช่ได้มาดูแลเนาะเป็นปัญหาให้แก่ตัวเองและพ่อคือสามีที่ดูแลเราเอาจริงนะลูกเนี่ยพอเลี้ยงเขาโต ชีวิตเข้าไปข้างหน้าเขาก็เลือกที่จะสร้างครอบครัวของเขามันไม่เหมือนรุ่นเรานะเราที่เดินก้าวมาเนี่ยหัวใจนึกถึงพ่อแม่ลำบากเลี้ยงเรามาเนาะเราไม่ทิ้งพ่อทิ้งแม่แต่โอเคเด็กปัจจุบันนะคะมันก็ไปอีกแบบหนึ่งเนาะอย่างลูกสาวยายจ๋าจะพูดเลยว่าโอ้คนอย่างแม่เราไม่มีเงินยายจ๋าไม่มีเงินแล้วใครจะมีพนาเบิ่งเอาเด้อ <laughs> แกล้งหยอกถามลูกสาวว่าลูกสาวเอ้ยเมื่อไหร่จะส่ง เงินเดือนอะไรนะ ให้แม่สักทีแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งมาถามตอนนี้ยังไม่มี <laughs> เนาะก็เล่ากันขำๆนะขอเพียงแค่เขาเอาตัวรอดเพียงแค่เขาไม่มา วุ่นวายก็โอเคแล้วนะคะนี่แหละคือชีวิตเนาะ หัวอกคนเป็นแม่นะคะมีทั้งทุกข์และสุขน้ำตาตกและเจ็บปวดที่สุดก็คือกับลูกการทิ้งผัวนะมันทิ้งแล้วตัดเลยคือคนอื่นนะคะคำว่าลูกนี่โอ้โหมันเหมือนกรีดเลือดของตัวเองมันยากมากนะคะพี่น้องคะ เข้าใจความรู้สึกกับหัวอกคนเป็นแม่เนาะอุ้ยนกกระจิบมาเต็มแล้วพี่น้อง แย่งขนมปังกันแล้ว นะ แต่ไม่มาจับเนาะมาจับชิ้นหนึ่งไปนู่น ทางริมรั้วเต็มเลยนะคะ ไปแล้วพี่น้องขาเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะฝากเข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่เขาด้วยนะคะ ชีวิต20กว่าปี ส่งเสียลูกหลานจนเป็นครอบครัว แต่หาความสุขหรือว่าความภูมิใจกับคำพูดของลูกไม่ได้เลย เจ็บปวดแล้วมันก็คงจะเจ็บปวดแบบนี้ไปนานยายจ๋าก็บอกว่าทำใจพี่ทำเท่าที่ทำได้นะคะ ทำใจปล่อยวางสุดท้ายเดี๋ยวเราก็ตายหนีเขา ชีวิตเขามันก็สู้กันต่อไปนะคะ ไปแล้วจ้า อ๋อเขาเอาอาหารมาแขวนไว้ตรงรั้วด้านโน้นนู่นน่ะ น่าจะเป็นอาหารนะ นี่ หนาวหนาวก็นั่งเฝ้าเนาะเดี๋ยวจะทำอาหารวันนี้จะทำอะไรกินเอ่ย ไปแล้วค่ะ อยากให้ดูนกวันนี้นกแก้วเขาจะไม่ค่อยมานะคะตอนสายๆแบบนี้อันนี้ก็11 โมงแล้วเนาะ นกแก้วเขาจะมาแต่ตอนเช้าแล้วก็เย็นๆนกกระจิบ ชีวิตคนว่างงาน นั่งเฝ้านกพี่น้อง